สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพิมพ์รายงานวิเคราะห์การขายวิเคราะห์การซื้อนะคะ แล้วก็จะมีเป็นการ์ดเจ้าหนี้การ์ดลูกหนี้ค่ะ อันดับแรกเราก็จะไปที่ระบบซื้อก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิเคราะห์การซื้อนะคะ แล้วก็จะไปเลือกที่รายงานยอดซื้อรายสินค้าค่ะ แล้วก็กดวันที่นะคะ เป็นวันที่หนึ่งมกราไปจนถึงวันที่หนึ่ง วันที่สามสิบเอ็ดมกราค่ะ แล้วก็กดรหัสสินค้าเป็นตู้เย็นไปจนถึงตู้แช่นะคะ กดซิงค์ค่ะ กด yes ค่ะ แล้วก็รอรายงานสักครู่ค่ะ แล้วกดตกลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายงานยอดซื้อของเดือนมกราคมนะคะ สามารถกดพิมพ์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายงานการขายค่ะ จะเป็นวิเคราะห์การขายนะคะ ก็จะไปกดที่รายงานยอดขายรวมรายสินค้าและบริการค่ะ กดเลือกวันที่หนึ่งมกราจนถึงสามสิบเอ็ดมกราค่ะ รหัสสินค้าก็จะกดเลือกตั้งแต่ จี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ไปจนถึงสินค้าและบริการค่ะ จะเป็นบริการ จี หก ค่ะ แล้วก็กดซิงค์ค่ะ กด yes ค่ะ รอรายงานสักครู่นะคะ อันนี้ก็จะได้รับรายงานยอดขายรายสินค้าและบริการค่ะ กดตกลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ตั้งแต่ จี หนึ่ง ไปจนถึง จี หก ค่ะ เสร็จแล้วสามารถกดพิมพ์ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูรายงานการ์ดเจ้าหนี้ค่ะ ไปตรงระบบซื้อนะคะ แล้วก็มาตรงด้านขวาค่ะ จะมีรายงานการ์ดเจ้าหนี้ค่ะ เลือกเดือนนะคะ เป็นมกราได้เลยค่ะ ผู้จำหน่ายนะคะ แล้วก็จะเลือกเป็นเจ้าหนี้ได้เลยค่ะ เจ้าหนี้เราก็จะเป็นตั้งแต่ห้าไปจนถึงแปดค่ะ เสร็จแล้วกดเป็น พี ดี เอฟ ค่ะ กดซิงค์นะคะ รอรายงานสักครู่ค่ะ อันนี้ก็จะได้รับรายงานการ์ดเจ้าหนี้แล้วนะคะ กดตกลงค่ะ อันนี้เราก็สามารถกดพิมพ์ได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายงานการ์ดลูกหนี้ค่ะ การ์ดลูกหนี้จะอยู่ที่ระบบขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายงานการ์ดลูกหนี้ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เดือนจะเป็นเดือนมกรานะคะ ลูกหนี้ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงสี่ค่ะ แล้วก็จะเป็น พี ดี เอฟ นะคะ กดซิงค์ได้เลยค่ะ แล้วก็กด yes ค่ะ รอรายงานสักครู่ค่ะ อันนี้ก็จะได้รับรายงานการ์ดลูกหนี้นะคะ กดตกลงค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดูรายละเอียดนะคะ แล้วก็กดพิมพ์ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ